คนหน้าเดิม
มาครับ
แล้วเฮียแม่ไปหนูเอาก่อนเฮียนะ
เนี่ยของกมลน่ะปึ้งหนึ่งเลย
หน้าอาจจะ หน้า
เฮียเร็วเฮีย
แก้มมันไม่ยังไม่แดง
เสื้อใหม่
เอา
ลูกอม
อากงครับนี่คือรายชื่อที่กมลบอ
ไม่หาหนูไม่เป็นไรพี่ไม่มีไม่ได้
เฮียที่ไป
กว่า
อยู่แต่ไม่รู้
เป็นคนที่ ทำบุญพระที่จะใส่ในเจดีย์ครับอากง
สาธุ
ถ้าเราอยู่แถวๆนั้นอะ
อากง
รายชื่อคนที่
รายชื่อ
ทำบุญร่วมถวายพระลงในบรรจุในเจดีย์ครับ
พระ
มาแล้วเสื้อใหม่ นะพี่ใช้น้ำหวานอากงสองคำมา ได้อยู่นะ ของอาจารย์ ใช้น้ำสองคำมาก็ได้ น้ำหวานเอาไปของพระอาจารย์
ตอนที่ปริ้นมาทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบห้า คน แต่ยังไม่ครบหมดครับ มีเรื่อยๆ
ยังมีเลยอากงครับในการลูกศิษย์นะครับเขาเป็น คนทำขนมโรงทานเนี่ยแล้วตอนนี้มีโรงทานเนี่ยมาทั้งหมดตอนนี้มีอยู่หกวันนะครับผม ตามนี้มีชื่อลูกศิษย์มาทำบุญมาทั้งหมดแล้ว โอเค อากงครับ อาทิตย์หน้าเนี่ยลูกชายผมอ่ะ
เทวดา สาธุ ล้น
ลั่น ฟ้า เลย
โอ้สาธุ
สาธุครับ
อากงครับวันอาทิตย์หน้าลูกชายผมเนี่ยเขาจะไปสอบบัญชี เอ่ออยากให้อากงสอบให้
อ่าน
อ่านเยอะๆอ่านเยอะทุกวันเลยอากงตอนนี้ก็อ่านอ่านอ่านเยอะๆขอให้
อ่านตำรา ต่อเลยครับ
สอบผ่านได้ครับเพราะเขาเหลืออีกแค่วิชาเดียวถ้าสอบผ่านเขาก็สามารถที่จะไปเปิดบริษัทได้อะบริษัทตรวจสอบบัญชีครับผมอากง
ต่อครับ
แล้วก็เมื่อวานเขาก็มาไหว้หลีเอียะแล้วด้วยนะครับแล้วก็พาลูกมาอาเพ่ยๆอ่ะ ครับผมแล้วก็วันที่เราไหว้ยี่สิบสี่พระธรรมอาคารเหยียบซีจู่เทียนนะครับแล้วก็วันหล่อนะครับก็ได้งานเสร็จสมบูรณ์ไปด้วยด้วยดีเลยครับใช่ไหมครับอากง
ต่อเลยครับเฮีย
นะครับผม อากงครับมีเพื่อนเขาสอบถามแบบว่าเขามีบนอาเจ็ดอาแปดไว้เป็นเป็นโต๊ะจีนนะครับผมเขาบอกว่าเห็น โต๊ะจีนมีเยอะเขาบอกว่าจะเปลี่ยนมาเป็นเงินได้อะไม่เอาเป็นโต๊ะจีนอย่างเดียวนะครับผมได้ครับผม แล้ววันที่เก้าเนี่ยครับอากงวันที่เก้าเราจะยกเอ่อเราจะบรรจุ วัตถุมงคลพระเนี่ยที่เจดีย์ครับแล้วขึ้นไปบนยอดนะครับแล้วก็ซากิมเนี่ยก็จะถวายอากงไต่เสียปางเอ่อ ปางเอ่อ
อุดมทรัพย์
อุดมทรัพย์นะครับเป็นทองเนื้อทองคำหนึ่งองค์แล้วก็เฮียอ้วนนายบุญมีภัยจิตพันธ์นะครับเขาก็จะถวายพระถังซัมจั๋งทองคำอีกหนึ่งองค์ครับผม
เหนือทองคำ ด้วย หนึ่งโค้ด สาธุ
ก็อันนี้รู้สึกว่าจะไปวางอยู่บนยอด ยอด
ครับต่อเลยครับ
เจดีย์นะครับ
อ่า
ต่อในการไปแล้วอากงครับเอ่อพอดีว่า ในการอันนี้ในการจบแล้วในการจบแล้ว
ไปไปแล้วครับไปแล้วครับ
อากงครับ ซากิมขอให้อากงปอหอสิ่งที่เจียงคัง
เกี่ยว
สุขภาพแข็งแรง
สิ่งที่เกี่ยว
สาธุครับอากง
ร้อยปีไปเลย
แล้วก็อันนี้พอดีว่า อากงนะครับอากงของลูกเขยผมนายธนงลิมปิจำนงเขาเสียชีวิตไปนะครับผม
ป้าย
ซิโก
ซิโกครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นก็จะมาทำซิโกครับแล้วลูกสาวผมก็ช่วยในงานเนี่ยเต็มที่คือตอนนี้อยากให้
ซิโก เยี่ยม ดี
อยากให้เอ่อร้านที่เขาอยู่ที่ที่เสียเกตอ่ะอยากให้มีคนมา มาเซ้งขอเจ็ดแปดแล้วคุยกับเจ็ดแปดแล้ว
ขอเจ็ดแปด เพลง
เพลงท่านบอกว่าอากงเป็นคนบอกแปดสิบเพลง แปดสิบเพลงอะครับแล้วก็โต๊ะจีนสองสองโต๊ะ ครับผมแล้วก็อยากให้
แปดสิบ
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 แปด
แปดสิบแปดสี่
แปดศูนย์
คูณสี่ สี่องค์องค์ละแปดสิบครับเฮีย
โอ้สามร้อยกว่าเพลงอะกง
แปดสิบ
ก็ถ้าทำก็ได้ครับ
ก็
สามร้อยยี่
ก็ก็โอ้แปดสิบคูณสี่ก็ไม่เป็นไรให้ของเขาอยู่เมืองเลยให้ได้ก่อนแล้วเขาก็จะมาร้องทุกวัน
ต่อครับ
ครับผมอากงครับก็ตากิมก็คงจะมีอยู่แค่ตรงนี้ก่อนนะครับผมก็คงไม่มีมีอะไรก็วันนี้ก็มีแค่นี้เดี๋ยวเอาวิววิวจะคุยเรื่องอะไรวิว
ต่อต่อครับ
คือเรื่องของเจ้า
เรื่องเรื่อง
ถูก
องค์
องค์ ใหญ่ ใคร
ใคร
ถวาย พุทธรูปเหมือนกัน
ยังไม่มีเจ้าภาพค่ะพระอาจารย์
จะ บอก จะบอก
จะบรรจุ
จะบรรจุ
อ่า
หรือ
ใช่ค่ะจะบรรจุว่าจะเปิดน่าจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะให้ทุกคนเป็นเจ้าภาพร่วมกันแล้วแต่คนทำบุญเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าองค์เล็กตอนนี้มีเจ้าภาพหมดแล้วค่ะพระอาจารย์หรือจะให้เป็นเจ้าภาพแค่องค์เดียว
รวมมาครับ
ร่วมกัน
รวมเลย
ร่วมเลย
ต่ออยู่
จะถามเรื่องป้ายอะค่ะพระอาจารย์จะขอ ป้ายชื่อศาลเจ้าด้านหน้าทั้งสามอาคารนะคะขออักษร
ตรงไหน
จะจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาจีนอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์
ภาษา
ภาษา
ลาว
ก็ได้ค่ะ
ไม่ work
ห่าง
ชั้นชั้นข้างบนสุดอะค่ะพระอาจารย์ จะทำเป็นป้ายแล้วก็จะมีเป็นเป็นเหมือนเหมือนเนนนะคะถือถือป้ายสองข้าง ไม่ไม่ใช่ค่ะ
เนนเนน
อันนี้อ้วนเกิน
อ๋อหลงจีน
เขากำลังออกแบบอยู่
ฮุก ยิง ยี
หก
ฮุกยิงยี
สามอักษร
ยี่ ถูกยิงยี่
วัด
อ๋อยี่ยี่ยี่
ยี่ ซื้อ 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 ซื่อ
ชื่อชื่อ ชื่ออ๋อชื่อ
เอาจีน กลางหรือแต้จิ๋ว
กลางหรือ อ่าเอาไหนครับ
เอาแต้จิ๋วค่ะ
หกยิงยี่หกยิงยี่
หกยิงยี
ยิง
หกยี สามอักษร
หกอ๋อยิงยิงยิง
ยิงตัวยิงไงหุกยิงยีเซี่ยวริมยี่กับยี่ไง
ใส่ภาษาไทยด้วยไหมคะพระอาจารย์จะ
ไม่
เป็นอย่างเงี้ยค่ะที่ที่ป้ายที่จะทำอะค่ะพระอาจารย์จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีที่สองข้างที่ใส่อักษรได้ อันนี้เป็นเป็นเมนน้อย หมีฮู ภาษาจีน ฝั่งนี้ใส่ไหมคะ
กู
กูป๋อกูป๋อ
ปอ
โกปอโกปอ
ลี
กุดป่อง
กุดปอ
คุณปอง
อ๋อโกปอ
โกปอ อันนี้ป้ายใหญ่ ถูกแล้วนะ ถูกข้างไหมคะถูกแล้วเนาะพระอาจารย์ ฝั่งนี้ ชั้นสี่ค่ะทีนี้ชั้นชั้นที่สามค่ะชั้น เสาบ่อ เสาคืออ๋อง
ฮุก
หกชื่อ ฉี อ่ะเจเจ เจตึง
ฮุกซื้อฮุกซื้อเจียตึง
หก
หกฉีเจตึง
สี่เจ ตัว
ชื่อแจตึง
ข้างๆใส่ไหมคะ สองอัน
เตาว่อ
เสาบ่อ
ฝั่งขวา กิวกิวอองครับ กิวแซ
มีแฟน
เหมือนกัน
อยู่แชร์อะไรครับ
อยู่
เกี่ยว
อยู่แซ
แชร์
สองคำ ชั้นชั้นนี้ค่ะ
สาม
ชั้น
พระอาจารย์
พันเก้า
เจียงซือ ฮุก เซียงหยิงตึง
หก เชียง หยี ตึง ซ้ายขวาหมดมีค่ะ
เอาอะไรดี
ไม่ใส่ก็ได้นะคะพระอาจารย์มันจะสวย
โต้
ตัวเจียง
เจียงว่า ตัวเจียงไม่เอาแล้ว ยิ้ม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 
เอาไต่เจียงไหมคะสี่ที
หก หกชื่อ
หกสือ
ฝั่งขวาฝั่งซ้าย
เสียง
เชียง
ชื่อ
เสียงสือ
จบ
จบ แล้วก็ตรง ข้างบนชั้น
ต่อ
ทุกชั้นนะคะพระอาจารย์ เนี่ยค่ะชั้นเนี้ย จะทำเป็นพระสักยมุนี แล้วทีนี้ท่านให้ให้วาดบริวารสองสองฝั่งก็เลยจะขอว่าใส่ข้างประตูนี่ได้ไหมคะเพราะว่าต้องทำของ ถ้าวาดเทียบกันจะไม่สวย
สวย ลุย
อันไหนสวยทำเลยใช่ไหมข้างๆนี้ก็เหมือนกันค่ะอาจารย์ ทำเลยนะคะ
สี
แล้วทีนี้จะจะมี สองฝั่งที่ต้องต้องทำเหมือนกันนะคะอาจารย์ชั้นข้างบนกับชั้นข้าง ชั้นที่สามสามจะเป็นขงเบ้งต่อชะตาแล้วสองฝั่งเนี้ยค่ะจะจะใส่อะไรดีจะได้จะได้สวย จะได้ล้อกันมาจากชั้นบน เสียงนึง นางฟ้า ชั้นนี้นะคะชั้นนี้จะเป็นโปรเซียนข้ามทะเล ข้างข้างข้างประตูอะค่ะเพราะประตูบานใหญ่จะไม่เปิดจะไม่พับเปิดแนวตรงๆค่ะอาจารย์
เชียร์
เสียเสียง
เซ็ง เซ็งฮวง
เสียงห่วงเชียงห่วง
โอ้เชง
เหม่ง
เหม่งกวง
ห่วย
เหม่งห่วง
เชงฮวงหมิงด้วย เทพไง
เริ่มสะอาดกลับไป
เชียง
อ๋อ
สอง
อากง
เชงฮวง
ห่วง
อากงเชงฮวงกับหมิงด้วยไง
อ๋อ เชงฮวงกับเหม่งไว้
เออจำไม่ได้
กันจะไม่ได้กันนะ เชง
เออ
เซ็ง ล่ะ
เซ็งเซ็งเบื่อเบื่อ
แล้วเชงเชงเบื่อเบื่อ
ไม่ใช่
เชง
เชง
เชงเชง
เชง
เชงเชงมีด้วยเหรออากงเชงเชงอ่ะ
เชงเชง
ใสสะอาดบริสุทธิ์สบายสบายใจ
ใสสะอาดไงสบายใจเชงเชงเชงสิ้นนะ
สี
เชงเชงอ๋อเชงฮวงกับเหม่งด้วย
แล้วก็ น่าจะทยอยเสร็จแล้ว อันนี้เป็น
ทอดผ้าป่า
ใช่เดี๋ยวจะถามเรื่องสัมภาษณ์ของจุด แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง พฤศพฤศจิกาค่ะพระอาจารย์ครบรอบ ยี่สิบ ปีก่อตั้งสมาคม ก็เลยจะเปิดศูนย์กู้ภัยที่กำลังก่อสร้างสร้างไว้นานแล้วค่ะพระอาจารย์ตอนนี้กำลังทำใหม่
สร้างไว้
ก็เลยจะฉลองพร้อมทำบุญ ยี่สิบ ปีสมาคมอะค่ะ จะเปิดเป็นศูนย์กู้ชีพกู้ภัย ศูนย์การเรียนการสอนการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน แล้วก็ในวันงานนะคะ จะทำบุญให้เจ้าหน้าที่ที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งกรรมการสมาคม
ยัง
อ้าว
ยังครับอาจารย์ยังยัง
แล้วก็อาสาสมัครที่เคยช่วยงานพวกเราทั้งหมดอะค่ะ
ยังอยู่ครับ
แล้วก็จะทำผ้าป่าซื้อรถกู้ภัยคันใหม่ แล้วก็เครื่องตัดถ่าง แล้วก็เครื่อง
เอ
เอ อี ดี ค่ะพระอาจารย์
คือ เอ ดี
คือ เอ อี ดี คือเครื่อง
ไม่
อะไร
อะไรบ้างนะ
จะจะขอทำเป็นผ้าป่าซื้อรถพยาบาลคันใหม่ค่ะ
อ่าครับ
หนึ่งอย่าง แล้วก็อย่างที่สอง
รถ
รถ
อะไร
รถกู้ภัยค่ะ
บูแลน
ตู้
รถรถพยาบาลที่ใช้ค่ะเพราะตอนนี้มันพังเกือบทุกคันแล้วค่ะพระอาจารย์
ที่เราใช้รับคนป่วยคนเจ็บครับอาจารย์ ที่ พวก ที่พ่วง
พ่วง
สุ
สองล้อ
สองล้อ
ไม่ใช่
นั่นหรือ
ไม่ใช่นะซาเล้งครับไม่ใช่ครับอาจารย์
ไม่ใช่ค่ะพระอาจารย์ไม่ใช่ซาเล้งเป็นรถพยาบาลค่ะ รถที่ใช้รับคนเจ็บคนป่วย
ตู้หรือกระบะ
ซึ่งทางเรา
รถตู้
ตู้
ทำมาก็คือไม่ไม่ได้เก็บตังค์จากจากคนป่วยหรือการเรียกใช้ ของ
บริการฟรี
ผู้เจ็บป่วยทั้งหมดค่ะพระอาจารย์
สรุป
สาธุ
แล้วก็อย่างที่สองที่ที่จะจัดทำจัดซื้อก็คือเครื่องตัดถ่างค่ะพระอาจารย์
อะไร
เครื่องตัดถ่างคือเครื่อง
กรรไกร
ใช่กันไกรใหญ่
กรรไกรกรรไกร
ใช่
กันไกรใหญ่
ค่ะ แต่แต่ว่า
กันไก
ใช้ไฟฟ้า
เป็นเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ใช้
เอาไปไปงัด
ตัดรถอ่ะ
ไฟฟ้าเป็น จะใช้ในกรณีของรถที่เกิดอุบัติเหตุค่ะ
ตัด ทำไม
ทำไม
เอาคนเจ็บออกจากรถไม่ได้ต้องใช้ค้ำยัน
ออกจากรถอ่ะ
เผื่อมันชนกันแล้วต้องดึก
ต้องตัดต้องถ่างออก
ชนแล้วบี้แล้วต้องตัดออกมาตัดออกมาใช้ดึงออกมา
บุกเข้าไปต้องงัดต้องตัด
ค่ะ อย่างที่สามก็คือเครื่อง
ต่อ
เอ อี ดี เครื่อง เอ อี ดี คือเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ ใช้กับคนไข้ที่หยุดหายใจใหม่ๆค่ะพระอาจารย์จะจะฟื้นคืนชีพได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
กุศล ทั้ง นั้น รถ วิ่ง ออกไป กุศล ถึงผู้ทำ กุศล ส่ง ต่อทุกวัน ทุก ครั้งที่ใช้ ใครมี แรง ทำ เถอะ จี้ฮุก โมทนาบุญ ยิ่ง แท้
อ่า
เครื่องตัดทาง
เครื่องตัดทาง
ใช่ครับ
การต่อ ตัดตัดตัดเลย
นี่
และหนีบหนีบหนีบด้วยขยางเลย
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่จะขอทำอะค่ะพระอาจารย์ ข้างข้างบนชั้นสามอะค่ะจะขอหล่อพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะจะหล่อพระอานนท์ กับพระ ลืมชื่อ
สารีบุตรเนาะ
พระพระมหากัสสปะค่ะพระอาจารย์ สององค์ต่อ วางวางข้างๆข้างข้างหน้าที่พื้นข้างล่างอ่ะหน้าแท่นแล้วก็
ข้าง
บริวารของพระกวนอิมสององค์แล้วก็จะขอบริวารของอากงไต่เสียสององค์อันนี้คือลงหล่อจะทำถวาย
ไอ้ไอ้ อ้วน ขาว
เดี๋ยวนะ
จะถวาย กิมทง เหงียกนึง หรือ
ค่ะ
วันนั้น แบบ แอบ
ฟัง
ฝัง
แอบฟัง
แอบฟังมันอยู่
แอบฟังมันอยู่
ค่ะ
มัน ร้อง เพลง ได้ แย่ มาก
ใช่ค่ะพระอาจารย์อยากอยากถวายแล้วก็
จังหวะ ไม่
ไม่ถูก
ถูกเลย ให้มัน ลอง ตบมือ สิ
จะถามว่าพระอาจารย์จะอนุญาตไหมคือจะจะหล่อเพิ่มอีกหกองค์ พระมหากัสสปะกับพระอานนท์จะหล่อพร้อมเจดีย์ที่งานกินเจนะคะพระอาจารย์ที่ยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตุลา
แล้วก็ กิมทงกับหนิบนึ่งจะหล่อพร้อมพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วก็ลงหล่อจะถวายบริวารของอากงอะค่ะที่เป็น
เอเชีย
ลูกลิงอะค่ะสององค์
ไม่ให้ ถวาย
ไม่ถวายก็คือ ถ้างั้นก็ต้องเปิดให้ทุกคนร่วมบุญด้วยกันจะถามอากงว่าจะอนุญาตไหมจะได้ดำเนินการทำแบบอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์จะขออนุญาตก่อนทั้งทั้งหกองค์
สามพี่น้อง เขาคุยกันอยู่ ต่ออยู่ได้ต่อ
หมดแล้วค่ะทางศาลเจ้า
อากงครับหมายความว่าอาเจ็ดอาแปดเนี่ยสี่องค์ก็คือองค์ละแปดสิบเพลง
แปดสิบเพลง
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดร้องเพลงซ้ำๆกันได้ไหมผม
ไม่ได้ครับเพลงเฮียเพลงมีเป็นหมื่นเพลงเฮีย
โอ้ยครูนนท์ร้องตั้งสามร้อยสี่สิบเพลง
ใช่
ฮะ
สามร้อยสามสิบสามเพลง
สามร้อยสี่สามสิบสามเพลงแถมสิบเพลงด้วย
ปวด
อ่ะ ปวดหู
หู
นี่ หนีหนีไปอยู่
ข้างบน
กับ ตาแก่ ฟัง
ฟัง
ฟังธรรมะ
เพลง
ฟังเพลงฟังธรรมะ แล้วเอ่องานที่ขึ้นเจดีย์อะค่ะพระอาจารย์
ลิง หนึ่ง ถือธง
คำสั่ง
คำสั่ง
โอ้
ลิง สอง ถุงผ้า ใส่ อิน
หน้าใส่เกียร์
ค่ะ
เป็นห่อใช่ไหมครับ
ถือถุงตาประทับ
ตาตาประทับ
อ่าเป็นห่อ
เหมือนคุณนางถือ
เหมือนเหมือนวันเพ็งใช่ไหมฮะ
สี
อ๋อ
เอ๊ะวิวเคยมีแบบลิงแปดสิบภาพ
ไม่เอาครับบ้านใหม่เฮีย
ไม่ค่ะปั้นใหม่ค่ะ ปั้นใหม่ค่ะ
หา
ร่วมบุญ
ร่วมบุญ เอา จบ แล้ว วิหารนี้
นี้ โอ้แค่นี้
กำหนดการหล่อก็ก็ยังคงเดิมอะค่ะพระอาจารย์ เหลืออีกแค่สองสองหน ช่วงกลางงานกินเจก็คือหล่อหล่อเจดีย์พระโมคคัลลาแล้วก็หล่อพระมหากัสสปะกับพระอานนท์นะคะแล้วก็หล่อพระกวนอิมวันที่แปดพฤศจิกามีพระกวนอิมแล้วก็กิมฮงเหงนึ่งแล้วก็บริวารของอากงอีกสององค์
กวนอิม
จะปิดของศาลนี้
แล้วองค์องค์ขนาดขนาดไหนอะ
จบ
ค่ะจะให้ balance กับหิ้งอะค่ะเนี่ย เท่าเด็กๆนี่นะคะ
เอา เท่า บ้าน คงไม่ได้
ตอนแรกว่าจะขึ้น
ต่อ
บนหิ้งจะได้องค์เล็กหนูก็เลยคิดว่าเอาไว้หน้าหิ้งดีกว่ายืนทั้ง หน้าหิ้งจะได้สวยทั้งสามหิ้ง
ตามนั้น
ถูกแล้ว
หมด
พระอาจารย์ขายงานวันที่เก้าอะค่ะมีอะไรจะชี้แนะอีกไหมคะยกเจดีย์
ยก เจดีย์ขึ้นวิหารยอดวิหารครับ
ตอน ตอนสิบเอ็ดโมงก็จะเชิญอาจารย์แจ็คอะค่ะมาบวงสรวงบอกกล่าวเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิบเอ็ดโมงสามสิบเก้าก็จะยกขึ้น
แล้วแล้วต้องมีก้งฮุกไหม
ไม่มีค่ะ
อืม
ง่ายง่าย
บอกกล่าวเทวดาแล้วก็ยกเชิญขึ้นเลยค่ะ
ต้องใช้รถเข็นยก
เทวดา สาธุ เพราะจะมี ของไหว้ ใหม่
ค่ะ
ของ เขาไม่ ไหว้ แบบ นี้ เขาจะ ไหว้ ในที่ ปิด อ๋อ อ๋อว่ามีที่เขาบรรจุแล้ว
ก็เอาเอาพระขึ้นก่อนแล้วทีนี้ตอนขึ้นยอดก็จะ ใส่พระอบเก้าชั้นนะคะขึ้นพระธาตุขึ้นไว้เหนือนั่นเองค่ะพระอาจารย์
สี
หลังสุดตอนขึ้นพระธาตุแล้วเดี๋ยวผมค่อยเอาทองคำใส่ครับผม
เอา
บรรจุบรรจุไอ้เต๋า
บรรจุ
<laughs> ลงไป เป็น
อาหาร
อาหาร หนอน
หนอนโอ้โห
หาดีๆอ่านไปใหญ่ครับ ต่อ
หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะของศาลเจ้าพระอาจารย์มีอะไรชี้แนะอีกไหมคะ
เชิญขอพร
ขอพรขอพร
ใครจะขอพรช่วยขอพรเชิญเข้ามาเลยครับ
อะไร
เนี่ยเดินได้ไหม
ได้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 
เตรียมเลยนะครับเอาเลยครับ
ไหน